สวัสดีครับเอฟ
ว่า
ซี ทุกท่านนะเราก็
สิ่งนี้ที่ทีมงานเราทำก็จะเสริมความปลอดภัย
รู้มันไปเชื่อมของใครใหม่เนี่ย
กับน้องๆอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกท่าน
ปิดดีกว่า
หลังจากวันนั้นเราติดไปแล้วห้องแรกนะฮะ เราขึ้นห้อง ด้านซ้ายนี่นะครับตอนนี้ก็เหลือห้องนี้นะฮะ รอทีมงานออกมาดูก่อนนะครับจะได้ดูว่า
คือตอนนี้เราติดหูช้างเนาะ
ฮะ รู้แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่หูช้าง
ชัด
อะไรนะ
เขา
เขาควาย เขาเรียกว่าเขาเขาเขาควายใน เอฟ ซี มันคืออุปกรณ์ safety
ได้ยัง
ก็น่าจะได้นะ อืม
ได้ละ
อ่าลองเคาะประตูดิ
อ่ะ
อ่าลองดูดิทดสอบดิ
อ่ะของใคร เอาละเอาของเป็นของพี่เบา
ไม่เชื่อว่ะ ยอดเลยโอเค
ไหนลองลองทดสอบระบบ
ที่ว่าเราไปตั้งโชว์อย่างนี้แล้วเราไปทำไม
เห็นไหมน่าจะยังไม่เสร็จนะสิ เดี๋ยวให้เขา
ลุ้นครับลุ้นลุ้น
ยิงก่อน
ตามนี้
อันนี้ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวตามแมว
จะได้ไหมนะได้ป่ะ
ทดสอบไหมทดสอบลองลองดูไหม
เอาไม่เข้าเลยฟังเลย
เฮ้ยสบานอะไรเป็นครับ
สบายใจไปดิอันเดียว
แห้งแห้งเบิด
แรงไม่เข้าบ่
เออเอาเข้ามาไหนซิวอ่ะ
นี่อ่ะ
มาเดี๋ยวเข้านี่ก่อน
โอ้มันตื่นขึ้นหน่อยพี่บ่าวก็จะแก้ไข
ไม่ยากช่างเลย ดันเอาเนี่ยยิง
โอ้กินเลย
ยิงยิง
อันนี้คือเป็นระบบ safety นะที่เวลามีใครมาเคาะประตู แล้วก็แง้มคุยได้ เหมือนเหมือนในโรงแรมเลยเนาะ
เอาเลย
ลองดู
ถอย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 
ไม่เข้าบ่
ไม่ได้หรอกอ่ะยิง เอออ่ะพอกันเนี่ย ถอย
นี่กำลังติดตั้งอยู่นี่สิ เดี๋ยวรอดูนะว่า
เออ
อืม
ติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยว
ห้องแรกติดตั้งไปแล้วเนาะ
ต้องเรียนติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วห้องแรกนะเหลือห้องที่สอง
คือตอนแรกนึกว่ามีอันเดียว ตอนแรกนึกว่าเข้าใจว่ามีอันเดียว
เพราะว่าของเราเยอะเนี่ย
ใช่
<laughs> มันไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่งนะ
ก็เลยคิดว่าเอ้าเขาส่งมาให้อันเดียวหรือเปล่า
อืม
ที่ไหนได้สองอัน
เจออีกแล้วหนึ่งอันก็ติดตั้งให้ทันทีนะทุกท่านเพราะว่า
ใช่เจอ เจอในลัง
เดี๋ยวจะลืมอีกไม่ใช่อะไรหรอก
มันคืออะไรล่ะ
ดูต่อไป
นะ
นั่นคือเขาควาย เวลาจะคุยกับ คนมาเคาะประตูปุ๊บก็แง้มเอา
ที่มาหาในมั่วตลอดเลย
ได้ว่า อืม
เฮ้ย
ได้แล้วค้างแล้ว
อยู่นี่ครับน้องข้อตีนี่
เอ้า
เอานั่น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 
ตาได้เอามือล้วงเข้าไปทำอะไรอ่ะ
มาดีมาได้ดิ
เอาทดสอบดูเผื่อ
อย่าอย่า
ทดสอบระบบ
โจร
อย่า
ทดสอบดูว่าเผื่อโจรมาก็จะเลยนั่นเลย
ห้องเด็กมี safety นี่คุณจะมาเพื่อนเพื่อบ้านใครเด้
เอาแล้วดัน
เออ
ไม่
ไหมสมมติว่าเอา
ใครเป็นมิ่งนี่นี่
อ่า
เอาสมมติเอาใหม่ที่เจ้าเปิดอ่ะเจ้า ฮัลโหลเจ้า แกอ่ะปุ๊บปั๊บเอา
อ่ะ
ไปอ่ะ
เออคอยเอง
มายัง
มาเอาเงินให้แสนหนึ่ง
เงินวะไปอย่าอย่าอย่า
โอ้
ติดคอเลย
โห
เจ้าบ้านห้องไฟเป็น safety สุดๆนี่นี่
นี่ นี่ทุกท่าน
ใครเป็นมิ่งจะสมันข้างกำขึ้นได้บ่นี่
นี่ ก็คือตัวนี้ มันจะล็อกไว้นี่
โอ้ยมัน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 ไม่โทรเลยตำรวจมา
นะ
เออ
ไปก่อนไปก่อนตำรวจมาแล้ว
มาโทษเจ้านี่เห็นยังไฟขึ้นป้าต่อให้นี่
อันนี้ อันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์
ลงจิ๊บมาดิ
เจ้าเป็นเมียตำรวจปะตำรวจ
เป็นการจำลองเหตุการณ์
เออใครเป็นล้านตำรวจเองนี่
คือว่าไว้แท้
ลานตำรวจเองอยู่ในห้อง
ฮะ เจ้าเป็นเมียตำรวจ
เอ๊ะ ลองลองดูตาแมวดูสิเนี่ย เห็นหรือเปล่า
อ่าตาแมวตาแมวก็มีหูควายก็มี
ตาแมว
เขาควายเนาะพูดผิด
โอเคครับผม
เขาควายเขาควาย
ก็ถือว่า
สู้ๆนะครับทีนี้
ปลอดภัย ไร้กังวลสำหรับห้องน้องๆเหลือแค่
หายห่วง หิ้งพระ
ไม่ใช่ความปลอดภัย
อะไร
ของห้องสองห้องที่ยังขาดเหลือเดี๋ยวจะตามมาทีหลัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเครู้แล้ว เหลืออีกอย่างหนึ่ง
เออหลังจากนั้นก็ ปลอดภัยไร้กังวลหายห่วงได้เลยนะครับน้องๆอยู่แบบ
นี่ในเอฟ ซี
ปลอดภัยแน่นอนนะครับนะ
เขาควายติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ
ไม่เป็นที่กังวลของ เอฟ ซีหลายๆท่านแล้วก็
ปลอดภัยที่หนึ่งตัวเนาะ
โอ้ มาทานเลย
เราก็ หายห่วงนะครับที่ทำให้น้องๆได้ปลอดภัย
นี่ใน เอฟซี เวลามีคนเคาะประตูแง้มคุยกันได้
ใช่
แง้มคุย
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเปิด
ถ้าเปิดสุดเขาอาจจะดันเข้าได้นะ
ใช่ บางทีเราผู้หญิงเราเด็กอะไรเงี้ยสู้แรงเขาไม่ได้ไง
อืม อืม
อย่างนี้ปล่อยให้เขาดันไปเถอะ
อืม
สู้สู้แรงเรายังไงก็ไม่ได้นะครับเขา
เห็นไหมโอเคเนาะ
โอเคเดี๋ยว
ควายเราอยู่
เดี๋ยวใช้ได้
ผ่านเนาะ
งานเรียบร้อย
ครับผมปลอดภัยมากเลย
เอฟซี
ครับ
เขาควายเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนี่
เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะตัวนี้นะ เขาควายนะ
ว่า
safety ขั้นสูงสุด ถูกใจมากเลย
คืออะไรยังไงเนาะ
เขาควายให้กับน้องๆนะสิ
ไปเราเข้าไปดูกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
จะขอรถคอยบนถอดรถเข้าคอยซองเบิ่งสิ นี่ฮะมันจะเกี่ยว
อือหือ
ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ safety ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้กับน้องๆนะครับ
อืม
สองห้องเลยนะครับเราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
ทั้งสองห้องมีเหมือนกัน
นะครับเล็งเห็นความปลอดภัยของน้องๆเนาะ
เดี๋ยวลองสาธิตดู
เพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่ก็
การเรียนเก่งเนาะ
มันมันก็ดีแล้วแหละมันมี
ดีกว่าสมัยเราก็
นี่ นี่ เอฟซีมันก็ล็อกมันก็ดึงไม่ได้
มันมีไม่ใช้ดีกว่าใช้แล้วไม่มี
อะไรที่ทำยากเลย
ก็ถือว่า
มา เอฟ ซี อ่ะ
ปลอดภัยไร้กังวล
โอเคครับพี่น้อง
เล็กน้อยนะครับ อีกเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็
นะครับ
เหลืออีก
เสร็จสิ้น
เหลืออย่างหนึ่งที่อย่างที่บอกแหละจะตามมาทีหลังนะครับผม
อืม ในเรื่องของความปลอดภัยเหลืออย่างเดียว เท่านั้น
ใช่
โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
ครับ